Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวเอเชียกัน หลังจากมีคลิปวิดีโอการเปรียบเทียบภาษาของแต่ละประเทศในเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นภาษาของประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม ลาว และไทย โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่เมื่อ สี่ ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันก็ยังมีผู้คนเข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันอยู่เรื่อยๆเอาไว้เป็นจำนวนมาก โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพวกเขากันเลย ว่าจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวเอเชียท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า ฉันรักภาษาไทยไม่รู้ว่าทำไม และไม่สามารถบอกสิ่งเหล่านี้ได้ แต่บอกความแตกต่างระหว่างภาษาจีนกลาง ภาษาญี่ปุ่น ภาษาฟิลิปปินส์และไทยได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทุกภาษามีความสวยงามในแบบของตัวเอง และเอเชียก็โชคดีที่มีจำนวนประเทศมาก ช่างเป็นทวีปที่หลากหลายซึ่งเต็มไปด้วยวัฒนธรรมและความงาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาษาไทยมีวรรณยุกต์ใกล้เคียงกับภาษาท้องถิ่นของฟิลิปปินส์ ทั้งมีเสียงภาษาพูดที่ไพเราะนิ่มนวลจากฉันในฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันว่าภาษาของเวียดนามฟังดูเหมือนภาษาไทยดั้งเดิม แต่ภาษาไทยฟังยากกว่า และเขียนก็ยากด้วย เพราะมีสระวรรณยุกต์เยอะแยะมากมาย ซึ่งแตกต่างจากภาษาของเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าในฐานะชาวอินโดนีเซีย เราไม่มีปัญหาในการออกเสียงภาษาญี่ปุ่น เกือบทุกประโยคของญี่ปุ่นเราสามารถออกเสียงได้อย่างชัดเจน ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวเปรียบเทียบเอาไว้ว่า ภาษาจีนกลางฟังดูเป็นบทกวีอย่างแท้จริง ส่วนภาษากวางตุ้งฟังดูมีความสุข ภาษาเกาหลีมีกระแสที่ดี ภาษาญี่ปุ่นมีเสียงแหลมที่สื่อถึงอารมณ์ ภาษาชาวอินโดนีเซียเสมือนได้ว่าฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ภาษาไทยเหมือนเพลงที่ขับร้องตามจังหวะ ภาษาเวียดนามฟังดูเหมือนผสมภาษากันทุกประเทศ และภาษาฟิลิปปินส์ฟังดูไพเราะจริงๆ ฉันชอบมัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบภาษาของอินโดนีเซีย เสียงใสและไพเราะดูร่าเริงจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ใช่ ฉันเป็นคนอินโดนีเซีย ภาษาของพวกเราฟังดูสงบและราบรื่น นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงหลับระหว่างเรียนบ่อยๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาษาชาวอินโดนีเซียฟังดูเหมือนภาษาโปรตุเกสและภาษารัสเซียมาก และภาษาฟิลิปปินส์ก็ฟังดูเหมือนภาษาสเปนมาก ภาษาทั้งหมดนี้สวยงามและไม่เหมือนใคร ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเป็นคนญี่ปุ่น และสำหรับฉันแล้วภาษาอินโดนีเซียฟังดูคล้ายกับภาษายุโรป สง่างามมากและให้อารมณ์แปลกใหม่แบบเวียดนามเล็กน้อย ภาษาช่างน่ารักอะไรอย่างนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเกาหลีก็ได้เข้ามากล่าวว่า ภาษาทั้งหมดนี้มีเอกลักษณ์และสวยงามมาก ภาษาชาวอินโดนีเซียโดดเด่นที่สุดสำหรับฉัน มันสงบและผ่อนคลายมาก ฉันเป็นคนเกาหลีและฉันกำลังพยายามเรียนภาษาญี่ปุ่นและภาษาเวียดนามเล็กน้อย เพราะเพื่อนของฉันทั้งคู่พูดได้ มันคงจะดีถ้ารู้ว่าพวกเขากำลังพูดอะไรกันบ้างในแต่ละครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบเสียงของเกาหลี ฟังดูหรูหราและสวยงามเหมือนมีมนต์สะกดให้หยุดฟังได้ตลอดเวลา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเป็นเพียงชาวญี่ปุ่นที่เคยอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาประมาณสี่ปี และฉันรู้สึกคิดถึงการได้ยินภาษานี้ ฉันรักประเทศไทยและแน่นอนว่าผู้คนที่นั่นด้วยเช่นกัน ฉันอยากจะไปที่นั่นหลังจากที่โรคระบาดจบลง ฉันคิดถึงประเทศไทยจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาษาอินโดนีเซียฟังดูดีมากเมื่อเทียบกับภาษาประเทศอื่นๆในเอเชีย สำเนียงของพวกเขาสมบูรณ์แบบ ฉันเป็นคนรัสเซียรู้สึกว่าภาษาชาวอินโดนีเซียน่าเรียนมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาษาชาวอินโดนีเซียค่อนข้างยืดหยุ่นและพลิกแพลงเพื่อเลียนแบบภาษาอื่นได้ ฉันเป็นคนชาวอินโดนีเซียและสามารถลอกเลียนสำเนียงรัสเซียได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเป็นคนเกาหลี ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถตัดสินภาษาของตนเองได้จริงๆ แต่ภาษาชาวอินโดนีเซียฟังดูแล้วผ่อนคลาย มันม้วนออกจากลิ้นได้อย่างง่ายดาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบภาษาเอเชียทั้งหมดที่นี่ ฉันรู้ว่าเราทุกคนมีภาษาที่ฟังดูไพเราะ สะท้อนถึงวัฒนธรรมและให้ความสำคัญกับการมีน้ำใจและอ่อนโยนต่อผู้คน ให้คนอื่นมาก่อนตนเองเสมอ ทำงานและอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี รับฟังผู้มีอำนาจ เคารพและให้เกียรติผู้อาวุโส สิ่งเหล่านี้คือความคล้ายคลึงกันโดยทั่วไปของเราในฐานะชาวเอเชีย และสะท้อนผ่านเสียงภาษาของพวกเรา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาษาเขมรเป็นภาษาที่สวยงามพูดจานิ่มนวลสงบและผ่อนคลาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสิ่งที่แปลกที่สุดสำหรับฉัน เพราะฉันเป็นลูกครึ่งชาวอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ครึ่งหนึ่งก็คือ เวลาฉันพูดภาษาฟิลิปปินส์ฉันชอบแรป แต่เมื่อพูดภาษาอินโดนีเซียเสียงของฉันจะราบรื่นและสงบ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาษาต่างประเทศทุกภาษามีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ในแบบของตัวเอง ภาษาประเทศโปรดของฉันก็คือจีนกลาง ญี่ปุ่น เกาหลี กวางตุ้ง ตากาล็อก เวียดนาม และไทย นี่คือคำทักทายจากชาวอเมริกันเชื้อสายเม็กซิกัน ภาษาทุกภาษามีความสวยงามจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวในเชิงติดตลกว่า ภาษาแมนดารินนิ่มนวลกว่าปกติ ภาษากวางตุ้งฉันแค่อยากกินติ่มซำ ภาษาเกาหลีฟังดูเหมือนผู้ประกาศ ภาษาญี่ปุ่นอนิเมะจบ ภาษาชาวอินโดนีเซียเซ็กซี่เล็กน้อย ภาษาไทยใจดีมีเสน่ห์น่าหลงใหล ภาษาเวียดนามฟังดูเหมือนเธอกำลังล้อเล่น และภาษาฟิลิปปินส์ฟังดูเหมือนเธอกำลังจะรีบ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าแต่ละภาษามีความสวยงามในตัวเอง ฉันพบว่ามันยากที่จะระบุภาษาเอเชีย โดยทั่วไปแล้วเกาหลีและญี่ปุ่นมีความพิเศษและมีชื่อเสียงเนื่องจากอนิเมะและละคร ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเป็นคนสามภาษาเพราะฉันเป็นคนเกาหลีอเมริกันที่มีญาติชาวญี่ปุ่น วิดีโอนี้ทำให้ฉันอยากเรียนรู้ภาษาอื่นๆด้วยเช่นกัน ทุกภาษามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและสมควรได้รับการเคารพ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลีและภาษาไทย ฟังแล้วผ่อนคลายจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาษาไทยมีเสน่ห์น่าหลงใหลและผู้คนในประเทศไทยก็จิตใจดี แม้ว่าการออกเสียงจะพูดยากมากกว่าประเทศอื่นๆก็ตาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาษาไทยและภาษาเวียดนามฟังดูยาก ฉันต้องเรียนรู้วิธีการใช้ลิ้นในการออกเสียงใหม่ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาษาลาวก็มีเสน่ห์ฟังดูแล้วสบายหู และคนลาวก็เป็นกันเอง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าในฐานะที่ฉันเป็นชาวฟิลิปปินส์ ฉันขอยืนยันว่าเราสามารถปรับให้เข้ากับทุกภาษาได้ เพราะภาษาที่ยืดหยุ่นของเรา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาษาไทยพูดยากอ่านยากและเขียนยาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบภาษาของไทยและลาว รวมถึงวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันของพวกเขาด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเสียงไทยเกาหลีและจีนกลาง มันทำให้ฉันผ่อนคลายจริงๆ ภาษาของพวกเขาม้วนลิ้นได้อย่างราบรื่นมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบภาษาไทย และผู้คนที่พูดภาษาไทยก็จะมีเสียงที่ไพเราะ ฉันรักประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าภาษาไทยค่อนข้างเจ๋งจริงๆ ที่คุณสามารถฟังและได้ยินภาษาใดที่มีวรรณยุกต์ และแม้ว่าคุณจะไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นวรรณยุกต์ใดก็ตาม และความคิดเห็นท่านสุดท้ายของคลิปนี้เป็นคนไทยก็ได้เข้ามากล่าวว่า ฉันเป็นคนไทย และชื่นชมทุกภาษาแต่ละประเทศมีภาษาการสื่อสารที่พูดและออกเสียงที่แตกต่างกัน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของภาษา ฉันหลงรักและให้เกียรติและเคารพทุกประเทศ และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวเอเชียที่ได้เข้ามาพูดคุยกัน เราจึงได้หยิบยกนำมาแปลเพื่อให้ทุกคนได้ฟังกัน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะชมคลิปวิดีโอที่มาข้อมูลคลิปดังกล่าว เราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปนี้เช่นเคย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ